สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านมารับชม กระบะ 4 ประตูออโต้นะครับวันนี้มาในรุ่นสปอร์ตนะครับ สปอร์ตเนี่ยมีจำหน่ายขับ 2 และขับ4นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวจะเป็นตัวขับ2นะครับก็เดี๋ยววันนี้พาชมรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับก็ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาหรือแอดไลน์ตามที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะนี่ดึกแล้วเนาะนี่จะเที่ยงคืนแล้วนะครับก็รถที่เรามารีวิวครับ New Ford Ranger Sport นะครับ ตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 999,000 บาทนะก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับก็มาเริ่มดูจากอย่างแรกก่อนที่ลูกค้าเลือกแต่งนะครับอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับอะคริลิกแต่งเนี่ยก็จะมีทั้งสีแดงสีดำเงาสีดำด้านสีขาวสีอะไรนะครับก็เลือกได้ถ้าเป็นอะคริลิกแท้ก็จะมีสีเดียวเนาะ อ่ะ คันนี้ครับใส่ชุดแต่ง Victor นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นของ Victor นะครับอ่ะ ลายแถบสติกเกอร์เนี่ยเราก็สามารถเลือกและออกแบบได้บางคนไม่ใส่บางคนใส่น้ำเงินแดงนะครับอย่างคันนี้ก็ใส่ฟ้านะครับน้ำเงินแดง นะครับกระจังหน้าตัวนี้สามารถไปใส่กับตัวที่มีกล้องได้นะครับเพราะว่านี่เขาจะมีตัวที่ติดกล้องไว้ให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ารุ่นไหนที่ไม่ได้มีกล้องอย่างนี้อย่างตัวสปอร์ตอย่างพวก XLS ก็จะเป็นแบบนี้นะครับไฟ LED 3 จุดนะครับก็เลือกได้นะครับจะเอาไฟขาวไฟส้มเนาะ แล้วก็จุดเด่นนะครับก็จะมีไฟที่มุมกระจังหน้านะครับก็เดิมๆเบสพื้นฐานก็จะเป็นสีขาวนะครับใครจะใส่ไฟสีน้ำเงินนะครับก็สามารถแจ้งได้ นะครับ กระเถิบมานะครับคันนี้ใส่ ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้รับกับตัวกระจังหน้านะครับจะดูคมดูเข้มแล้วก็ดูกลืนกันนะครับ แบบเนี้ยบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าชอบต้องการเป็นดำด้านเพื่อให้มันดูตัดดูมีมิติมากยิ่งขึ้นก็สามารถแจ้งได้นะครับตัวกระจังเนี่ยสีพื้นฐานกระจังก็เป็นแบบนี้นะครับใครต้องการทำเป็นดำด้านก็ต้องแจ้งนะครับไฟหน้ารถรุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวัน เป็น LED นี่ที่เป็นตัว C แบบนี้นะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับตัวสปอร์ตเนี่ยมีที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติด้วยนะ ไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเราขับรถเนี่ยแล้วเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟด้านนั้นนะครับไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับเพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนเราเลี้ยวเรายูเทิร์นเรากลับรถนะครับหรือรถสัญจรไปมาก็จะมองเห็นนะฮะก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ สเกิร์ตหน้าครับ ของ Victor นะครับ เข้มๆเลยนะ สเกิร์ตก็เลือกได้นะครับใครต้องการทำเป็นแบบนี้เนาะที่เป็น two-tone หรือจะทำเป็นดำเงาทั้งชิ้นก็ได้นะครับ คิ้วล้อนะครับนี่คิ้วล้อ Victor นะครับวันนี้ทำมาในสีดำเงานะครับก็เลือกได้นะครับจะทำดำเงาดำด้านสามารถแจ้งได้ นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับยกหน้านะเดี๋ยวผมให้ดูทรงนะคันนี้ยกแต่ด้านหน้านะด้านหลังไม่ได้ยก เห็นไหม ยกแต่ด้านหน้านะก็เราก็สามารถแจ้ง ได้นะครับว่าเราอยากจะยกแต่หน้ายกหน้าหลังไม่ยกหรืออะไรยังไงนะครับก็พูดคุยกันได้ คันนี้ก็ลองก้อนขึ้นไปนะครับ ล้อ นะครับก็ใส่ล้อ20นิ้วยางก็เป็นดีเซนตินะตัวนี้เป็นยาง AT สเปคยาง 275 55 R20 นะครับเมื่อยกไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนแหละเลี้ยวไม่ติดนะครับดูจาก มุมที่เหลือเห็นไหมด้านหน้าล้อครับกับด้านหลังนะครับระยะพอนะครับก็ตัวนี้ก็เลี้ยวไม่ติด แก้มข้างนะครับเป็นแบบ ครีบระบายความร้อนตัว ครอบกระจกเป็นเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็คันนี้ใส่ราวหลังคานะครับตัวนี้ก็จะเป็นราวหลังคาแต่งนะครับนี่เป็นสีดำนะครับให้ดู มีความสปอร์ตมีความเท่มากยิ่งขึ้น กันสาดนะครับนี่ก็เป็น กันสาดแต่งนะครับใครจะใส่ของแท้ของแต่งแจ้งได้ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกก็เลือกความเข้มได้นะครับต้องการกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้ เบ้ารองมือนะครับคันนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับเนี่ยเบ้ารองมือเนี่ยลูกค้าเลือกได้จะเอาแบบใส จะเอาแบบดำเงาจะเอาแบบดำด้านนะครับผมบอกไว้เลยนะครับเลือกได้เอาที่เราชอบนะแต่ ติดดีกว่าไม่ติดแน่นอนเพราะมันกันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถนะครับเมื่อนั้นเนี่ยตามเบ้าตรงนี้มันจะเป็นรอย ถ้าอย่างเงี้ยเป็นรอยมันก็ถอดออก ซื้อติดใหม่ได้ไม่กี่ร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดแล้วมันไปโดนตัวรถเนี่ยนะครับมันแก้ยากเนาะอย่างนั้นก็ติดไปใครชอบแบบไหนก็แจ้ง มือเปิดนะครับเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับระบบ smart key ก็ทัชล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เลยเพียงแค่มีรีโมทอยู่ที่ตัวนะครับไม่ต้องหยิบรีโมทมากดปลดล็อกแล้วเนาะตัวสปอร์ตบันไดก็จะเป็นสีดำนะครับแบบนี้ ให้ดูด้านข้างอีกทีนึงนะครับครอบฝาถังคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำเงานะครับเนี่ยเขาให้ match กันรับกันนะ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander ตัวนี้ก็เป็นทรงปืนนะมีไฟเบรกไฟถอยพร้อมนะครับเป็นตัวท็อปของ Outlander เลย ตัว สปอร์ตก็จะมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับคันนี้ติดสติ๊กเกอร์นะครับ Raptor เป็นสีเทาอ่อนนะเพราะรถเป็นสีเทาอ่ะบางคน อย่างนี้ก็ได้ชอบอย่างนี้หรือถ้าเกิดบางคนต้องการให้มันเข้มให้มันคมจะทำเป็นสติ๊กเกอร์เนี่ย เป็นสีดำก็ได้นะครับหรือจะทำ Raptor แบบนี้แล้วกรงเล็บเป็นสีดำเป็นสีแดงอะไรยังไงได้หมดนะครับออกแบบได้เนาะ ไฟท้ายตัวสปอร์ตก็เป็น LED แบบ half นะครับก็เป็น LED ที่เป็นตัว C ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่ นะครับแล้วก็คันนี้ใส่ครอบไฟท้าย นะครับเป็นสีดำเงา นี่ก็ชุดครอบรอบคันเป็นดำเงาหมดนะครับ มาที่ฝาท้ายนะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3มีกล้อง ฝั่งที่โลโก้นะครับแล้วก็ครอบฝาท้ายฟอร์ดนะครับตัวนี้ก็ทำเป็นพื้นดำด้านนะครับแล้วก็ตัวหนังสือเป็นดำเงานะครับ เราต้องการที่จะทำสีแบบไหนก็แจ้งได้นะครับติดอะคริลิกเรนเจอร์สีดำเงาเข้าไปแล้วก็คันนี้ครับเปลี่ยนใส่กันชนท้ายเหล็กนะครับกันชนท้ายเหล็กตัวนี้ก็จะมีไฟถอยมีห่วงโอเมก้าใครต้องการที่จะเสริมบอลล่าก็สามารถแจ้งได้นะครับนี่ให้ดูจากด้านหลัง ก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับรูปแบบการตกแต่งเนี่ยไม่ตายตัวเราชอบแบบไหนแล้วก็แต่งแบบที่เราชอบนะครับตัวสปอร์ตเนี่ยภายในจะเป็นเบาะหนังด้านหลังมีแอร์หลัง นะครับมีแอร์หลัง แล้วก็นี่ภายในนะครับตรงนี้เป็นหนังตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ นี่ชุดควบคุมกระจก นะครับมือเปิด เบาะคนขับปรับ6ทิศทางมีสูงต่ำนะครับผู้โดยสารปรับ4ผู้โดยสารจะไม่มีสูงต่ำนะฟอร์ดเรานะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นนะแล้วก็ปรับได้4ทิศทางคือขึ้นลงเข้าออกนะครับตัวสปอร์ตมี push start คันนี้ก็ใส่ที่ วางแก้วไว้แล้วนะครับนี่จอ8นิ้ว กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ USB นะครับตัวนี้จ่ายไฟอย่างเดียวก็ต่อได้แต่กล้องนะ จอกลาง10นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับ Ford Pass นะครับ รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุแอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับด้านหน้ามี Wireless Charge นะครับมี USB Type A Type C เนาะแล้วก็มีระบบ Auto Start Stop เพราะเป็น Euro 5นะครับมีโหมดการขับขี่4โหมด เกียร์อัตโนมัติ6 สปีดเล่น manual ได้นะครับนี่ แอร์แบ็ก6ใบนะคันนี้ หล่อๆเลยนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับรูปแบบการตกแต่งแบบนี้ไปแต่งกับ4ประตูตัวไหนก็ได้นะครับหรือสนใจสปอร์ตแบบนี้เลยก็ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับรูปแบบการตกแต่งเหมือนที่ก็บอกตลอดนะครับไม่ตายตัวนะครับเราดูไว้เป็นแนวแล้วก็แต่งในแบบที่เราชอบนะครับคลิปนี้นะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ